สวัสดีครับผมสปอยโคตรตึงวันนี้มาสปอยซีรีส์เรื่อง Queen of Tears ราชินีแห่งน้ำตาในตอนที่ 5 ฝากกดไลค์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องของเราด้วยนะครับเอาละแล้วไปเริ่มฟังสปอยเรื่องนี้กันเลยเมื่อบอกความรู้สึกแล้วกอดกันฝนก็ได้ตกลงมาพระเอกจึงพาปั่นจักรยานไปหาที่หลบฝนแถวสวนผลไม้ตนก่อนจะถามเธอว่าแล้วทำไมถึงมาที่บ้านของเขาคนเดียวล่ะนางเอกก็แจ้งว่าเพราะพี่สะใภ้ของพระเอกส่งข้อความมาหาเธอว่าพ่อตากำลังจะแพ้เลือกตั้งเนื่องจากคู่แข่งมัดใจชาวบ้านด้วยหมูและก็ข้าวต้มเธอจึงรีบเดินทางมาช่วยด้วยกุ้ง lobster สุดหรูก่อนจะบอกพระเอกไปว่าน่าจะไม่เห็นนะว่าเธอนั้นเอาชนะข้าวต้ม200ถ้วยแบบไร้ปราณียังไงจนทั้งคู่ก็ขำขึ้นและพระเอกนั้นก็จ้องมองนางเอกที่กำลังยิ้มมีความสุขทำให้ตัวเองก็มีความสุขไปด้วยแบบที่ตัวเขานั้นไม่เคยเป็นมานานและเมื่อมองไปรอบๆก็เห็นว่าเธอนั้นได้แผลตรงไหนมาบ้างในตอนนั้นเองสมาชิกในบ้านทั้งสี่พ่อแม่พี่ชายและพี่สะใภ้ต่างพากันลุยฝนฝ่าความมืดตะโกนชื่อตามหานางเอกไปทั่วจนสุดท้ายก็เจอทั้งสองนั้นนั่งหลบฝนอยู่ทำให้นางเอกได้สัมผัสความรักและความเป็นห่วงจากครอบครัวนี้ที่มีต่อเธอแบบสุดๆเมื่อกลับมาบ้านทุกคนก็มารุมถามว่านางเอกหายไปคนเดียวได้ยังไงกันแต่แม่ก็รีบมาพาทุกคนออกไปนางเอกจะได้พักผ่อนซึ่งในห้องก็มีพระเอกกับเธออยู่กันเพียงสองคนจนทั้งสองก็เขินไม่รู้จะทำตัวยังไงนางเอกก็เลยพูดขึ้นมาว่าเธอต้องเป่าผมหน่อยมีไรหรือเปล่าพระเอกก็เลยรีบไปหยิบให้แบบลุกลี้ลุกลนแต่เพราะว่าไดร์เป่าผมมันเก่าเกินไปนางเอกก็เลยใช้ไม่เป็นพระเอกจึงอาสาเป่าผมให้เธอแทนทำให้ทั้งคู่นั้นก็ได้จ้องตาซึ่งกันและกันนางเอกที่เขินจนทนไม่ไหวก็เลยรีบบอกว่าผมเธอแห้งแล้วพอแค่นี้แหละทั้งสองจึงกลับมานั่งทำตัวไม่ถูกกันต่อเช่นเดิมโดยในขณะเดียวกันทั้งบ้านยายซูเชาก็รีบวิ่งมาหาแม่ตนเพื่อให้ดูคลิปบน YouTube เนื่องจากชาวบ้านในตอนนั้นถ่ายที่นางเอกไปเยี่ยมพ่อตาและเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านเนื่องในวันเกิดครบรอบ60 ปีของพ่อตาจนแม่เธอที่ดูก็บ่นๆขึ้นมาว่าที่แม่ตัวเองไม่เคยจะมาเซอร์ไพรส์แบบนี้ให้เลยซึ่งยอดวิวนั้นก็เยอะจะจัดขึ้นไป 300,000 กว่าวิวแล้วเพียงเวลาไม่นานในคลิปนั้นชาวบ้านมากมายก็ทำอาหารทีเด็ดของบ้านตนผลัดกันมาให้นางเอกลองชิมกันอย่างสนุกสนานจนภาพได้ตัดกลับมาทางพระเอกที่ถามเธอไปว่าหิวไหมกินอะไรมาหรือยังนางเอกนั้นก็จับท้องตนแล้วตอบว่าเธอได้กินทั้งเนื้อหมูไก่เป็ดปลาอาหารทะเลได้กินมาสารพัดจนเหมือนน้ำหนักกำลังจะขึ้นเลยรู้สึกจะมีผู้หญิงคนนึงเอาไก่มาให้เธอกินด้วยทั้งๆที่ไม่เคยทำให้ลูกเขยตัวเองกินด้วยซ้ำผู้จบก็เชิดเชิดบอกว่าเหมือนชาวบ้านจะชอบเธอมากเลยนะโดยในจังหวะที่ยกแขนมาเสยผมนั้นพระเอกก็เห็นแผลที่เธอได้รับมาอีกรอบนึงในขณะเดียวกันที่นอกห้องสมาชิกของครอบครัวก็ประชุมกันว่ามีใครได้บอกคนอื่นเรื่องที่ว่าพระเอกอยากจะหย่าหรือเปล่าซึ่งก็มีเพียงพ่อนั่งเงียบจนแม่นั้นก็จับได้ว่าพ่อนั้นไปบอกคนอื่นมาแล้วแน่นอนพ่อเลยสารภาพว่าตอนนั้นเขาดื่มนิดหน่อยก็เลยระบายโอดครวญกับชาวบ้านคนหนึ่งที่ชื่อยองซงแต่ว่ายองซงนั้นก็เหมือนที่ปรึกษาคู่รักของหมู่บ้านเขานั้นคงไม่บอกใครต่อใครหรอกลูกชายนั้นจึงรีบบอกว่าเขาไม่ใช่หมอที่มีใบประกอบวิชาชีพนะพ่อจะได้รักษาความลับของคนไข้ให้เรานะสะใภ้ก็รีบเสริมขึ้นมาว่าถ้าเขาเอาไปบอกคนอื่นต่อ ข่าวนี้ได้แพร่ไปทั่วหมู่บ้านแน่นอนนั่นจึงทำให้พ่อต้องออกไปหายองซงในกลางดึกทันทีซึ่งยองซงก็บอกว่าเขาไม่ได้บอกคนอื่นนะบอกแค่แม่เขาคนเดียวแต่ว่าแม่ของเขานั้นก็หลงหลงลืมๆก็เลยไม่น่าจะไปบอกใครต่อได้และภาพได้ตัดกลับมาทางภายในห้องพระเอกก็เอาพลาสเตอร์มาแปะแผลให้ด้วยลายโปรดของเขาซึ่งก็เป็นลายเสือแบบเดียวกับที่พระเอกในตอนเด็กเคยแปะให้กับนางเอกที่โรงเรียนในโซลตอนที่เจอกันครั้งแรกนะครับและในตอนที่หยอดยาแดงตามวิถีชาวบ้านให้อยู่นั้นนางเอกก็พูดขึ้นมาว่าตรงนี้เห็นเขาว่าเป็นลายมือเส้นชีวิตนี่ทำไมของเธอนั้นเส้นลายมือนี้ถึงสั้นจังนะรู้สึกไม่ดีเลยเพราะป่วยระยะสุดท้ายอยู่แล้วแถมเส้นลายมือชีวิตก็ยังสั้นอีกพระเอกจึงปลอบใจเธอไปว่าไหนบอกไม่ได้ป่วยไงไหนว่าจะดีขึ้นเพราะปาฏิหาริย์อยู่ข้างคุณแถมศูนย์มะเร็งที่ดีที่สุดในยุโรปก็จะรักษาให้จนหายด้วยนี่นางเอกจึงอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งพูดชวนพระเอกว่าจะไปกับเธอหรือเปล่าแต่เมื่อเธอเห็นว่าพระเอกไม่รีบตอบก็เลยไม่อยากเสียฟอร์มพูดต่อเองว่าไม่ใช่เพราะเธอกลัวจะต้องไปคนเดียวหรอกนะแต่เพราะมีแค่พระเอกที่รู้ว่าเธอป่วยพระเอกที่เข้าใจจึงตอบว่าเรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วทั้งคู่ที่หันมาเผลอสบตากันจึงจะโน้มตัวกันไปจูบโดยที่นางเอกนั้นก็หลับตารอเรียบร้อยแต่พระเอกที่กำลังจะจูบกลับเปลี่ยนใจรีบลุกเดินหนีออกไปจากห้องและรีบวิ่งออกจากบ้านไปในทันทีพร้อมกับบ่นกับตัวเองว่าจะบ้าไปแล้วหรอจะจูบเธอเนี่ยนะและเริ่มสับสนเพราะถึงอย่างนั้นก็ไม่น่าปล่อยให้เธออารมณ์ค้างแบบนั้นหรือเปล่าแต่พอจะกลับเข้าไปก็กลัวว่าจะไม่มีโอกาสหนีออกมาอีกเขาจึงรีบวิ่งหนีต่อซึ่งในห้องนั้นนางเอกก็สับสนเดินไปเดินมาพร้อมกับคิดไปด้วยว่านี่สามีหนีเธองั้นหรอแต่ก็คิดในแง่ดีว่าคงมีธุระด่วนต้องทำละมั้งอาจจะไปเข้าห้องน้ำหรือว่าคุยโทรศัพท์คิดได้ดังนั้นก็กลับไปนั่งรอสวยๆแต่ก็เริ่มเอะใจขึ้นมาบ้างแล้วเพราะพระเอกออกไปนานเกินไปด้านพระเอกนั้นก็มานั่งดื่มกับพี่ชายที่ร้านขายของชำของแม่โดยพี่นั้นก็คิดว่าพระเอกโดนทำโทษไล่ออกมาให้สำนึกผิด1 ชั่วโมงแบบที่เขาโดนเมียตัวเองไล่บ่อยๆจึงแนะนำไปว่าเมียน่าจะยิ่งโกรธถ้าเราทำตามที่โดนสั่งมาแบบนี้ต้องรีบกลับไปง้อไวๆตั้งสติและกลับเข้าไปจะดีกว่าซึ่งก็เป็นจริงอย่างที่พี่ชายว่าภายในห้องนั้นนางเอกที่นั่งรอมานานก็เริ่มโกรธขั้นสุดโทรยอดไปก็ไม่โทรกลับมาเธอนั้นจึงส่งข้อความไปถามแทนว่าอยู่ที่ไหนพระเอกที่ได้รับข้อความนั้นก็ไม่รู้จะตอบยังไงเช่นกันเขาก็เลยตอบไปว่านอนก่อนเลยนางเอกที่โดนตอบกลับแบบนั้นก็พยายามไม่คิดมากและจะนอนแต่ว่าเธอนั้นก็หยุดความโมโหไม่ได้ลุกขึ้นมาโวยวายว่าตกลงนี่หนีเธอจริงๆเหรอเนี่ยกลัวเธอขนาดนั้นเลยเหรอก่อนจะเปิดหน้าต่างตะโกนออกไปว่าเงียบๆเสียงดังลั่นเพราะว่าข้างนอกนั้นหมากำลังเห่าและออกมาดูพระเอกเพราะคิดว่าคงจะอยู่ร้านขายของชำของแม่จนมาพบเข้ากับจังหวะที่พี่ชายกำลังถามเขาว่าทำไมไม่กลับล่ะจะรอให้นางเอกนอนก่อนทำไมได้ฟังแบบนั้นนางเอกที่ตามมาเห็นเขาก็งอนเดินกลับไปทางพระเอกเองก็นั่งพูดกับตัวเองว่าเมื่อก่อนเขามั่นใจสุดๆว่าจะไม่รู้สึกอะไรไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับนางเอกเพราะตัวเขานั้นไม่ได้ชอบเธอแล้วสิ่งที่ทำก็แค่ไม่ชอบต่อไปโกรธแค้นเธอต่อไปเบื่อต่อไป และรอวันที่ต้องแยกทางกันที่ผ่านมาก็ทำได้นี่พูดจบก็ล้มนอนลงไปเพราะเมาเมาและเห็นดาวบนฟ้านั่นก็ทำให้ร้องไห้ขึ้นมาเพราะตอนนี้ตัวเขาทำแบบที่ผ่านมานั้นไม่ได้อีกแล้วทางนางเอกที่กลับเข้ามาห้องแล้วนั้นเธอก็น้อยใจบ่นว่าไม่ต้องนอนด้วยกันก็ได้ยังไงก็แยกกันนอนมาตั้งหลายปีแล้วนี่จนภาพย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีก่อนพระเอกที่กลับมาบ้านเห็นว่านางเอกนั้นกำลังสั่งให้คนเคลียร์ห้องของลูกออกเขาก็โมโหเดินไปถามว่าเอาของออกจากห้องลูกทำไมนางเอกก็ตอบหน้าตาเฉยว่าจะเก็บไว้ทำไมล่ะขวางหูขวางตาเปล่าๆนับตั้งแต่วันนั้นพระเอกที่เคืองสุดๆจึงย้ายมานอนในห้องของลูกแทนโดยในห้องนั้นก็มีเพียงดาวเรืองแสงในที่มืดหลงเหลืออยู่หนึ่งอันทำให้พระเอกที่เห็นก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจสุดๆในขณะเดียวกันที่ห้องของนางเอกเองเธอได้เห็นภาพเอ็กซเรย์ลูกในลิ้นชักเธอจึงจะหยิบมาฉีกทิ้งแต่ก็ทำใจฉีกไม่ลงพยายามสั่งตัวเองว่าอย่าร้องไห้เพราะไม่มีสิทธิ์ร้องแต่เธอนั้นก็หยุดน้ำตาที่หลั่งไหลออกมาไม่ได้เช่นเดียวกันกลับมายังปัจจุบันรุ่งเช้าที่พระเอกกลับมาห้องก็พบว่านางเอกนั้นนั่งรออยู่แล้วจึงทักไปว่าตื่นเช้าจังเธอก็หันมาตอบว่าดูเหมือนคนที่ได้นอนหรอจะสนทำไมล่ะและเมื่อออกมาจะกลับชาวบ้านมากมายก็มารอส่งเธอกลับอย่างอบอุ่นแต่แล้วในตอนนั้นเองแม่ของยองซงดันกลับมาได้สติความทรงจำกลับมาพอดีเธอจึงเดินไปปลอบใจพระเอกว่าไม่ต้องคิดมากเข้มแข็งไว้เรื่องหย่าก็เป็นเรื่องปกติทำเอาทุกคนพากันตกใจพอพระเอกได้รีบไปห้ามคำพูดไว้บอกว่าให้กลับบ้านไปก่อนจนแม่ของยองซงกลับมาเลอะเลือนอีกครั้งหนึ่งคิดว่าพ่อของพระเอกคือสามีตนแล้วโวยวายว่าเมื่อคืนมานอนที่บ้านหลังนี้หรอแบบนี้ไงเธอถึงอยากจะหย่าทำให้ครั้งนี้พระเอกก็รอดตัวไปได้ในที่สุดเมื่อทั้งคู่กลับไปพ่อลูกชายและสะใภ้ทั้งสามก็มานั่งเครียดคุยกันว่าพระเอกและนางเอกจะหมดรักกันได้ยังไงเนี่ยในเมื่อทั้งสองเคยรักกันมากมายขนาดนั้นจนภาพได้ย้อนไปยังอดีตเมื่อ4 ปีก่อนพี่สะใภ้ที่นัดเจอนางเอกกระทันหันก็พูดจาแดกดันไปว่าเธอแต่งตัวดีเกินกว่าจะเป็นเด็กฝึกงานนะคงจะชอบแบรนด์หรูๆสินะก่อนจะยื่นซองใส่เงินให้และพูดต่อว่าพระเอกน่าเป็นคนดีไม่แปลกที่เธออยากจะได้ทั้งหล่อและก็ฉลาดนี่เขาบอกเธอหรือยังว่าพวกเรานั้นมีวัวกี่ตัวแถมไหนจะพื้นที่สวนผลไม้อันกว้างขวางอีกและร้านขายของชำของครอบครัวเราก็เป็นร้านเดียวในหมู่บ้านด้วยนางเอกก็ตอบว่าพระเอกบอกหมดแล้วนะรวมถึงเรื่องที่เขามีสัญญาเช่า2 ปีก็บอกแล้วพี่สะใภ้ก็เลยบอกว่าเพราะพระเอกเป็นครอบครัวของเธอนั่นจึงทำให้เธอนั้นอดห่วงไม่ได้ก่อนจะทำท่าทางรังเกียจถามนางเอกไปว่าได้ยินมาว่าเธอจนนี่แถมยังใส่เสื้อผ้ามอซอด้วยและพูดเข้าเรื่องว่าเลิกคบกับพระเอกได้หรือเปล่าแต่นางเอกก็สวนกลับทันทีว่าเธอนั้นจะไม่มีวันเลิกคบกับพระเอกนั่นก็คือคำขาดพี่สะใภ้ก็ฉุนขาดเช่นเดียวกันบอกนางเอกว่าเธอมันเห็นแก่ตัวมากเลยผู้หญิงทุกคนที่อยากเดทกับพระเอกน่ะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทั้งนั้นเป็นข้าราชการหรือไม่ก็เป็นพนักงานบริษัทใหญ่ๆในจังหวะนั้นเองพระเอกที่รู้ข่าวแล้วจึงรีบตามมาแล้วตะโกนลั่นขึ้นมาว่านี่พี่ทำอะไรของพี่เนี่ยจนเห็นเงินใส่ซองที่อยู่บนโต๊ะก็พูดต่อว่านี่บอกแล้วไงว่าให้เลิกดูละครน่ะนางเอกก็เสริมว่าเงินน้อยไปหน่อยนะไม่เหมือนในละครพี่สะใภ้ก็เลยตอบว่าเธอนั้นก็แค่หวังดีอยากจะให้เลิกกันก่อนจะชอบกันไปมากกว่านี้เอาจริงๆนางเอกไม่ใช่สเปคของแกด้วยนี่ได้ฟังแบบนั้นนางเอกที่โดนพระเอกจับมืออยู่ก็สั่งให้ปล่อยมือเธอในทันทีแล้วถามว่าสเปคของเขาเป็นแบบไหน พี่สะใภ้ที่หมั่นไส้อยู่แล้วก็เลยตอบว่าผู้หญิงอ่อนโยนบริสุทธิ์ไม่ใช่คนอารมณ์ร้ายอย่างเธอนะสิเป็นผู้หญิงที่ต้องการการปกป้องเห็นพูดแบบนี้มาตั้งแต่มัธยมแล้วนางเอกจึงหันหน้าไปถามพระเอกอย่างเย็นชาว่าจริงหรอพระเอกก็รีบตอบว่าจริงที่เขาเคยชอบแบบนั้นแต่ตอนนี้คนที่เขารักก็คือเธอนะเพราะงั้นไม่ต้องไปฟังพี่หรอกและชวนเธอกลับมายังปัจจุบันทั้งสองที่กลับมาถึงบ้านแล้วนั้นฝนก็ตกจนพระเอกต้องกางร่มให้เธอแต่นางเอกก็บ่นๆว่าเธอนั้นไม่ได้รอพระเอกนะเมื่อคืนที่เธอไม่หลับน่ะเพราะไม่ชินที่และไม่มียานอนหลับบ่นไปก็เห็นพระเอกที่กางร่มให้เธอนั้นยอมเปียกฝนเธอจึงทำทีโวยวายรีบเดินจะเข้าบ้านจนพระเอกก็ตามไม่ทันแต่แล้วยุนที่มารอเธออยู่แล้วนั้นก็กางร่มเดินออกมาพอดีและเข้าไปโอบนางเอกมาเข้าร่มของตนเพื่อที่จะพาเธอนั้นเข้าบ้านไปแทนพอพระเอกตามเข้ามาในบ้านยุนก็ถามพระเอกขึ้นมาว่าเอาชาไหมก่อนจะหัวเราะบอกว่าเขานั้นรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าของบ้านจังเลยนะพระเอกจึงถามขึ้นมาว่าแล้วมาทำอะไรที่นี่ล่ะยุนก็ตอบชิวๆว่าคุณหญิงชวนเขามาน่ะแต่ว่าแบบนี้ก็จะได้คุยงานกับนางเอกสะดวกเพราะว่าได้มาพักอยู่ที่เดียวกันซึ่งพระเอกก็ตอบว่าเขาไม่สะดวกอึดอัดที่จะต้องอยู่ด้วยกันนะแต่ยุนก็ตอบว่าเขาไม่สนพระเอกจึงขอตัวขึ้นไปด้านบนแทนด้านนางเอกที่ขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วนั้นก็พบว่าที่มือของเธอนั้นมีเส้นต่อจากลายมือยาวๆออกมาล้างเท่าไหร่ก็ล้างไม่ออกเพราะว่าโดนเขียนซ้ำแน่นมากๆแถมเธอนั้นก็ไม่รู้ว่าใครมาเขียนไว้ตอนไหนด้วยเธอนั้นจึงถอดใจกลับลงมาที่ด้านล่างแต่ก็ไม่พบพระเอกแล้วก็เลยถามยุนไปว่าพระเอกไปที่ไหนยุนก็ตอบว่าขึ้นไปด้านบนแล้วนี่ก่อนจะสงสัยถามต่อว่านี่แยกกันนอนหรอซึ่งก็เหมือนกับที่หญิงแม่บ้านมารายงานตนเอาไว้เปียบยุนจึงเริ่มเป่าหูว่าปกติถ้าเพื่อนผู้ชายของภรรยามาอยู่บ้านด้วยแบบนี้สามีก็คงไม่ชอบแต่เขาถามพระเอกเมื่อกี้บอกว่าไม่เป็นอะไรเฉยเลยนะซึ่งนั่นก็ตรงข้ามกับความเป็นจริงสุดๆเพราะว่าพระเอกที่ขึ้นมาด้านบนนั้นเดินกระวนกระวายบ่นกับตัวเองไปว่าไอยุนเนี่ยจะย้ายออกมาจากโรงแรมทำไมนี่แม่ยายกำลังคิดอะไรอยู่ถึงให้มาอยู่บ้านเดียวกันกับเขาในเวลาต่อมาคุณหญิงกับชูซอลก็เริ่มพายุนทัวร์บ้านโดยเริ่มอธิบายว่าถึงด้านบนบ้านจะดูแยกกันหมดแต่ว่าที่ชั้นใต้ดินนี้เชื่อมต่อบ้านทุกหลังเข้ากันไว้ด้วยกันและชวนให้ทั้งหมดนั้นไปทานข้าวด้วยกันซึ่งนางเอกนั้นก็จะไปพักนั่นก็ทำให้หญิงแม่ไม่พอใจเพราะเห็นว่าที่ตอนไปบ้านพ่อแม่พระเอกเธอนั้นกินแทบทุกอย่างที่ชาวบ้านมาให้ชิมและยิ้มอย่างมีความสุขแต่พออยู่ที่บ้านตัวเองกับครอบครัวไม่เห็นจะยิ้มแบบนั้นเลยนางเอกก็เลยสวนแม่กลับไปว่าเธอนั้นก็ไม่เคยเห็นว่าแม่นั้นยิ้มแบบนั้นให้เธอเหมือนกันนี่ทำให้ยุนได้เห็นว่าจริงๆแล้วบ้านหลังนี้ก็มีความร้าวฉานอยู่ภายในตกดึกเมื่อทานข้าวกันเสร็จชูซอก็ชวนยุนมาดื่มกันต่อแล้วบอกว่าเขาน่ะกำลังอ่อนคอพี่สาวอยู่เพราะต้องแบกภาระหน้าที่ของควีนเอาไว้ได้ยินแบบนั้นก็ทำให้ยุนถึงกับหลุดขำและชูซอนั้นก็ยังบอกต่ออีกว่าวันก่อนโดนพี่สาวอัดจนจุกเป็นนาทีแม่ก็เลยโกรธมากไปหาแม่หมอให้ช่วยเหลือด้วยเงินก้อนโตจนได้ยันคุ้มกันมาพูดจบก็โชว์ให้ดูแล้วก็บอกสรรพคุณว่ายันนี้จะช่วยให้เขานั้นโบยบินได้สูงขึ้นกว่าพี่สาวเลซยุนขำแทบแย่เพราะดูยังไงก็ไม่ได้ผลในวันต่อมานางเอกก็ไปหาหมอคนเดิมเพื่อถามเรื่องการรักษาที่เธอจะไปยุโรปว่าโอกาส 51% ที่ว่าน่ะคือเธอจะหายจริงๆใช่ไหม หมอก็ตอบว่าอันนั้นเป็นเพราะแนวโน้มการรักษาที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆในช่วงนี้หมอยังมองว่าความหวังยังน้อยอยู่นางเอกที่ได้ฟังแบบนั้นก็ยังเชื่อมั่นว่านี่แหละคือความหวังและปาฏิหาริย์ของเธอเมื่อพบหมอเสร็จแล้วก็ออกมาเธอก็เห็นพ่อของเด็กเพื่อนของเลขาเธอนั่งกลุ้มใจอยู่นางเอกที่ตอนแรกจะเดินผ่านไปเฉยๆก็เกิดเปลี่ยนใจหยุดถามอาการว่าเด็กเป็นยังไงบ้างจนเมื่อได้ดูว่าอยู่ในห้อง ICU เธอจึงเสนอการช่วยเหลือโดยบอกว่าช่วงนี้น่ะเธอลืมกินน้ำผักอยู่บ่อยๆตั้งแต่พรุ่งนี้ไปส่งให้เธอหน่อยนะและพูดต่อว่าเธอกินคนเดียวก็คงจะไม่ดีเลยจะสั่งให้พนักงานทุกคนด้วยรวมๆก็ประมาณ250 คนส่งให้เธอทุกวันเลยนะทำให้พ่อของเด็กนั้นก็ดีใจสุดๆเพราะจะได้มีเงินมารักษาลูกต่อในขณะเดียวกันซูชอก็กำลังเสนอปู่ที่เป็นประธานใหญ่ว่าเขาอยากจะสร้างโรงแรมระดับ5ดาว2โรงแรมด้วยกันจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันทุกอย่างต้องใช้เงินประมาณ 1.9 ล้านล้านแต่ว่าที่สำคัญเลยก็คือเขาจะไม่ใช้เงินของปู่เพราะว่ายุนนั้นจะลงทุนให้ทางเราก็แค่ต้องมีที่และเริ่มโม้ว่าเขานั้นสนิทกับยุนมากในช่วงนี้ตอนที่เขาพูดไอเดียไปยุนก็ตั้งใจฟังสุดๆรองประธานคนเป็นพ่อก็เลยสนับสนุนลูกโดยบอกว่าเงินของยุนน่ะได้มาจากกองทุนน้ำมันเพราะอย่างนั้นไว้ใจได้แน่นอนประธานจึงได้อนุญาตแต่พระเอกก็พูดขัดขึ้นว่าควรจะประเมินสายงานก่อนเพราะมีความเสี่ยงในหลายๆด้านควรเช็คให้ถี่ถ้วนก่อนเริ่มโครงการเงินลงทุน 1.9 ล้านล้านนะท่านประธานได้ฟังจึงเห็นด้วยว่างั้นควรไปตรวจสอบให้ชัวร์ก่อนเพราะเห็นว่าประธานใหญ่เห็นด้วยกับพระเอกรองประธานก็เปลี่ยนข้างทันทีรีบบอกว่าใช่แล้วใช่แล้วพระเอกน่ารู้ว่าอะไรสำคัญที่สุดทำเอาลูกชายถึงกับเคืองที่พ่อเปลี่ยนฝั่งเข้าข้างไปมาเมื่อออกมาจากการประชุมพระเอกก็ได้รับสายจากชาวบ้านแถบพื้นที่ล่าของครอบครัวควีนเพราะเคยขอไว้ว่าถ้าได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมให้โทรหาเขาหน่อยซึ่งตอนนี้ชาวบ้านรู้มาว่าวันนั้นมีคนส่งแก๊สผ่านมาแถวนั้นพอดีเขาจึงไปขอวิดีโอจากกล้องหน้ารถนั้นมาให้แล้วแต่เพราะว่าพื้นที่เก็บข้อมูลน้อยวิดีโอเก่าๆเลยโดนวิดีโอใหม่ๆวนทับไปแล้วพระเอกที่ได้รับ memory card นั้นมาจึงรีบไปยังร้านซ่อมเพื่อให้กู้ไฟล์วิดีโอนั้นกลับมาให้หน่อยและภาพได้ตัดไปทางเหล่าผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารที่กำลังถกเถียงกันในเรื่องที่จะให้ท่านประธานนั้นกินอะไรแต่ก็ต้องจบลงตรงที่คุณซินฮีพูดขึ้นมาว่าให้ประธานกินอกไก่ไข่ขาวและก็ถั่วบอมจาที่ผ่านมาได้ยินพอดีเธอก็เลยเข้าไปโวยวายว่าจะให้พ่อเธอกินแค่นั้นเนี่ยนะและบอกต่อว่าเธอไม่ไว้ใจอาหารที่คุณซินฮีทำให้พ่อเธอกินเพราะงั้นเมื่อทำเสร็จแล้วก็ให้เธอนั้นชิมก่อนที่จะให้พ่อเธอกินคุณซินฮีนั้นจึงสั่งให้ทุกคนกลับไปก่อนและล็อกห้องครัวก่อนจะหันมาบอกกับบอมจาว่าตัวเธอทนมา20 ปีแล้วตอนนี้บอมจาดูไม่น่ารักแล้วสำหรับเธอพูดจบก็โยนค้อนใส่กล้องวงจรปิดในครัวทิ้งอย่างแม่นยำจนพังบอมจาเห็นแบบนั้นก็เลยขู่ว่าอยากเจ็บตัวแบบคราวก่อนหรอและเริ่มเปิดใส่เธอก่อนแต่ว่าคุณซินฮีก็หยุดเอาไว้ได้แบบชิวๆก่อนจะกดหัวสั่งสอนบอมจาจนยับและจบลงที่ตุ๋ยท้องไปหนึ่งทีจนบอมจาก็นั่งจุกหลังจากนั้นบอมจาก็รีบไปฟ้องพ่อแต่พ่อก็ไม่เชื่อเพราะปกติบอมจาจะเป็นคนทำคนอื่นตกดึกบอมจาจึงไปหาผู้เชี่ยวชาญด้านความลับสุดยอดที่บอมจานั้นเคยช่วยให้ได้มาถึงจุดนี้เมื่อ15 ปีก่อนจากที่เคยเป็นแค่พวกอันธพาลแต่ตอนนี้ได้เป็น นักสืบเอกชนที่ผ่านการทดสอบและได้รับการรับรองจากรัฐบาลเรียบร้อยและฉายาของเขาตอนนี้ก็คือโคนันพักบอมจ้าจึงใช้ให้โคนันพักไปสืบประวัติของคุณซึนฮีมาให้หมดเพราะตลอด 20 ปีที่ผ่านมานี้เธอก็แค่เอาแต่เกลียดคุณซึนฮีแต่เพิ่งมาได้สติว่าต้องมีอะไรลับหลังแน่นอนหลังจากที่เพิ่งโดนต่อยมาในครัวโดยในวันต่อมานั้นนางเอกที่กำลังจะเข้าไป present ห้างของตัวเองให้กับพวกคนจากเฮอร์คีน่าฟังนั้นตอนที่กำลังเดินไปอาการก็ได้กำเริบจนเห็นภาพหลอนทุ่งหิมะยุนที่กำลังรอเธออยู่พอดีก็เห็นเธอเหม่อลอยจึงเข้าไปทักและพยุงเธอที่อาการไม่ดีแต่ก็จะไปทำงานต่อให้ได้ในตอนที่รอลิฟต์นั่นเองเมื่อลิฟต์เปิดมาพระเอกที่ลงมาด้วยก็เลยเห็นเข้าจังๆว่าชายอื่นนั้นกำลังพยุงภรรยาของตัวเองอยู่ตัวเขาที่หึงขึ้นมาจึงทักว่าเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ว่านางเอกที่งอนตั้งแต่เรื่องที่บ้านของพระเอกแล้วนั้นก็บอกว่าอย่ามายุ่งตกดึกยุนจึงนัดเจอกับแม่บ้านเพื่อถามถึงอาการของนางเอกว่าเป็นอะไรซึ่งแม่บ้านก็ไม่รู้เช่นกันแต่เห็นว่านางเอกนั้นไม่ได้เข้าตรวจสุขภาพกับครอบครัวมาสักพักแล้วนางเอกนั้นอาจจะไปตรวจที่อื่นคนเดียวยุนนั้นจึงเกิดสงสัยหนักเข้าไปอีกรีบให้แม่บ้านหาว่าที่ไหนโดยในวันต่อมาหมอก็แจ้งนางเอกว่าทริปไปรักษาตัวที่เยอรมนีควรเลื่อนไปก่อนนะเพราะผลตรวจร่างกายของเธอออกมาว่าช่วงนี้ไม่ค่อยแข็งแรงเพราะงั้นถึงจะไปแต่ทางเยอรมนีก็คงจะรักษาให้เธอยังไม่ได้แต่เธอที่ไม่มีเวลารออีกแล้วนั้นก็ไม่ฟังบอกว่าตัวเธอนั้นยังไงก็จะต้องไปเพราะเวลาหมดลงไปทุกทีซึ่งรอบนี้หมอก็ไม่ยอมรีบตามออกมาห้ามเธอถึงนอกห้องตรวจจนทำให้บอมจาที่ไม่ใส่เฝือกมือเพราะว่าโดนคุณซึนฮีอัดมาก็ได้ยินเข้าพอดีนางเอกนั้นจึงจำเป็นจะต้องเล่าให้อาฟังว่าเรื่องนี้มีแค่พระเอกที่รู้บอมจาก็เลยให้กำลังใจว่าเพื่อนเธอก็เป็นเนื้องอกในสมองเมื่อประมาณ5ปีก่อนแต่ว่าตอนนี้หายแล้วแข็งแรงสุดในกลุ่มเลยไปตีกอล์ฟทุกวันบ้านเรามีเงินเหลือซะยิ่งกว่าเหลืออีกยังไงก็รักษาหายแน่นอนนางเอกก็บอกว่าเธอมีที่รักษาแล้วและกำลังจะไปเยอรมันเธอนั้นหายแน่นอนแต่ห่วงแค่ว่าบอมจาจะไปบอกคนอื่นซึ่งบอมจานั้นก็สัญญาว่าเธอจะไม่บอกใครและกอดปลอบใจหลานสาวแบบที่ไม่เคยทำมาก่อนเพราะเป็นห่วงจริงๆและเมื่อแยกกันบอมจาก็รีบโทรไปหาเพื่อนที่เคยเป็นเนื้องอกทันทีแต่ก็โทรไม่ติดก็เลยโทรไปหาเพื่อนอีกคนจนได้รู้ว่าในตอนที่เธอนั้นกำลังติดคุกเพื่อนที่เป็นเนื้องอกได้เสียไปแล้วเพราะว่าอาการทรุดทำเอาบอมจ้าก็ร้องไห้เสียใจสุดๆเพราะกลัวนางเอกจะไม่รอดเช่นเดียวกันจนเพื่อนของเขาในสายก็ยังงงว่าร้องอะไรขนาดนั้นไม่ได้สนิทกับเพื่อนที่เสียไปซะหน่อยทางบ้านเองประธานก็พายุนมาดูของที่เขาเก็บเอาไว้โชว์โดยมีแม่บ้านคอยแนะนำซึ่งประธานนั้นชอบนโปเลียนสุดๆจนไล่ซื้อไล่เก็บของที่เกี่ยวข้องกับนโปเลียนเอาไว้เยอะมากๆและภาพนั้นได้ย้อนไปในวัยเด็กของยุนประธานที่ยังหนุ่มในตอนนั้นก็ไปกล่าวให้กำลังใจเหล่าเด็กกำพร้าว่าทุกๆคนนั้นก็เอาชนะความยากจนได้ขอให้ฝันให้ใหญ่เข้าไว้ถ้าอยากประสบความสำเร็จโดยเมื่อกล่าวจบก็มีเด็กสาวที่ยืนข้างๆยุนในวัยเด็กนั้นขึ้นไปมอบดอกไม้ให้กับท่านประธานกลับมายังปัจจุบันยุนที่เห็นว่าประธานชอบนโปเลียนสุดๆแบบที่แม่บ้านบอกเขาเอาไว้เปียบยุนจึงบอกว่าเขาก็มีภาพวาดของนโปเลียนซึ่งจิตรกรชื่อดังวาดเอาไว้อยู่ที่นิวยอร์กเขาจะมอบภาพนั้นให้เป็นของขวัญจนประธานก็ดีใจสุดๆตามแผน ในเวลาต่อมานางเอกที่จะบินไปเยอรมนีเพื่อรักษาตัวคนเดียว บอมจาที่รู้เรื่องก็รีบมาห้ามโดยเธอนั้นก็ขอไปด้วย ซึ่งนางเอกก็ไม่ยอมทำให้บอมจามานั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้าน เพราะเป็นห่วงหลานสาวของเธอมากๆ และเมื่อเห็นพระเอกที่กลับมาบ้านก็เข้าไปถามว่าทำไม ถึงปล่อยให้นางเอกไปเยอรมนีคนเดียว เห็นเธอนั้นก็บอกว่าพระเอกก็รู้เรื่องนี้นี่ ซึ่งพระเอกก็ให้คำตอบไม่ได้ว่าทำไมถึงปล่อยให้นางเอกต้องบินไปต่างประเทศเพื่อรักษาตัวคนเดียวอย่างน่าสงสารแบบนี้ เมื่อถึงห้องเขาที่ลึกๆแล้วก็เป็นห่วงเช่นกันจึงโทรหานางเอก แต่ว่าตอนนั้นก็สายไปเพราะว่านางเอกได้ปิดมือถือ เพราะว่าเครื่องบินนั้นได้เริ่มบินขึ้นไปแล้ว พระเอกจึงนัดยังกีไปตั้งแคมป์ตกปลาเพราะจะได้ลืมเรื่องของนางเอก แต่ว่ายังกีที่พูดนู่นพูดนี่อย่างเฮฮานั้นพระเอกก็ไม่ได้ฟังเขาเลย เอาแต่จ้องมองมือถือด้วยสีหน้าเศร้าๆ จนยังกีก็สงสัยขึ้นรีบแย่งมือถือมาดู และพบว่าพระเอกนั้นกำลังดูเวลาและสภาพอากาศที่เยอรมนีอยู่ ยังกีนั้นจึงเริ่มพูดว่าแกล้งชอบแบบสุดๆ แต่ว่าดันไปตกหลุมรักจริงเขาให้แล้วสินะ สงสัยตั้งแต่ซื้อขนมทั่วไปฝากนางเอกตั้งแต่รอบก่อนแล้ว โดยในตอนนั้นเองเมียของยังกีก็โทรเข้ามาหา จนยังกีก็ซึมๆไปรับสายเมียตน ทางด้านนางเอกตอนนี้ที่เป็นเวลากลางวันนั้น เธอก็เริ่มเข้ารับการตรวจรักษาด้วยตัวเพียงคนเดียว ถึงแม้จะกลัวหรือเจ็บก็บอกหรือพูดคุยกับใครไม่ได้อย่างน่าสงสาร และในขณะเดียวกันเองพระเอกที่กำลังนั่งดูคลิปสัมภาษณ์ของนางเอก ซึ่งในคลิปนั้นสื่อก็ถามเธอว่ามีความฝันอะไร นางเอกก็ตอบว่าก็คงเป็นการทำให้ยอดขายของห้างทะลุ1 ล้านล้านวอน และมันก็ใกล้จะเป็นจริงแล้วด้วย หลังจากนั้นก็คงเป็นการทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นไปอีก สื่อจึงถามว่าแล้วถ้าทำตามเป้าหมายสำเร็จหมดแล้วล่ะทำให้นางเอกที่นึกสักพักก็ตอบว่าก็คงจะพักผ่อน เธอนั้นอยากจะไปเที่ยวกับสามีทริปแรกและทริปสุดท้ายก็คือตอนไปฮันนีมูนด้วยกัน เธอนั้นอยากจะไปเดินเล่นดื่มชาหาของกิน อยากจะทำแบบนั้นทุกๆวันเลย พระเอกที่ไม่เคยเปิดดูเลยสักครั้ง เมื่อได้ดูแบบนั้นก็ถึงกับน้ำตาคลอ เพราะนางเอกนั้นรักเขามากมายเหลือเกิน รุ่งเช้าจึงมุ่งหน้าไปยังสนามบิน ทั้งที่ยังใส่ชุดออกทริปอยู่เพื่อจะตามนางเอกไป ทางด้านนางเอกนั้นหมอก็ขอบคุณสำหรับเงินสนับสนุนจากเธอ แต่ก็แจ้งข่าวร้ายว่ายังรักษาเธอไม่ได้ เพราะอาการของเธอทรุด ร่างกายยังไม่แข็งแรงพอจะรับการรักษา สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือการดูอาการไปก่อนจนนางเอกนั้นก็คิดว่าทำไมมีแต่คนให้เธอรอ ทั้งๆที่ตัวเธอนั้นไม่มีเวลาจะรออะไรอีกแล้ว ในเวลาต่อมาเธอที่กำลังนั่งรอเครื่องเพื่อจะกลับมาที่เกาหลีนั้น ก็เห็นคู่รักครอบครัวพ่อแม่ลูกที่ต่างมีความสุขหลังจากได้เจอกัน เห็นแบบนั้นเธอก็ยิ้มออกอย่างมีความสุข แต่ก็นึกสงสารตัวเองไปด้วยเพราะเธอนั้นไม่มีใคร นางเอกจึงอยู่เที่ยวต่อคนเดียวที่ปราสาทไร้กังวล ที่ที่ตัวเขากับพระเอกนั้นเคยมาฮันนีมูนด้วยกัน ก่อนจะบ่นๆว่าไร้กังวลงั้นหรอ แค่ลงบันไดเธอก็กังวลแล้ว และนั่งลงเพราะเหนื่อยเนื่องจากบันไดเยอะมาก แถมเธอนั้นก็ยังใส่ส้นสูงเดินอีก ในตอนนั้นเองก็ได้ยินเสียงพระเอกตะโกนเรียกชื่อเธอขึ้นมา จนเธอนั้นก็คิดไปว่าเดี๋ยวนี้อาการหนักจนหูฝาดแล้วหรอเนี่ย แต่ว่าพระเอกนั้นกลับเดินขึ้นบันไดมายืนอยู่ตรงหน้าเธอจริงๆ ก่อนจะพูดขึ้นมาว่าเขาบอกแล้วนี่ว่าให้ใส่รองเท้าสบายๆก็ไม่ฟัง และเอารองเท้าใส่สบายที่เขาเคยซื้อให้กับเธอนั้นออกมาจากกระเป๋าเพราะว่านำมาจากเกาหลีด้วย ก่อนจะนั่งลงไปแล้วก็ใส่รองเท้านั้นให้กับเธอ นางเอกนั้นก็งงถามว่ารู้ได้ยังไงว่าเธออยู่ที่ไหน พระเอกจึงตอบว่าเธอปิดมือถือที่โรงพยาบาลก็บอกว่าออกมาแล้วหลังจากที่ปฏิเสธการรักษาไปเลขาของเธอก็บอกว่ายังไม่บินกลับพระเอกนั้นคิดอยู่นานว่าน่าจะอยู่ที่ไหนจนคิดได้ว่าเธอคงจะอยู่ที่นี่เพราะเป็นที่เคยมีความสุขด้วยกันตอนที่มาฮันนีมูนและจำได้ว่านางเอกนั้นชอบชื่อของที่นี่เมื่อใส่รองเท้าให้เสร็จนางเอกจึงลุกขึ้นบอกว่าจำผิดแล้วแหละเธอนั้นไม่เคยพูดว่าชอบนะตอนนั้นเธอบอกว่าชื่อนี้โกหกที่ที่ไร้กังวลไร้น้ำตาก็แค่เรื่องโกหกเอาไว้ล่อนักท่องเที่ยวพระเอกจึงลุกตามบอกว่านางเอกนั่นแหละที่โกหกจำไม่ได้หรอในวันที่ขอเขาแต่งงานนางเอกนั้นสัญญาว่าจะไม่ทำให้พระเอกร้องไห้บอกว่าให้เชื่อใจเธอแต่พอแต่งงานไปก็ทำเขาร้องไห้บ่อยมากร้องไห้ตอนขับรถตอนล้างหน้าตอนล้างรถที่เขาชอบนอนแยกก็เพื่อจะได้ร้องไห้แล้วก็พลอยหลับไปเมื่อได้ฟังแบบนั้นนางเอกก็ถึงกับอึ้งแต่ก็พูดกลับไปว่าตอนนั้นเธอก็แค่พูดไปเรื่อยพระเอกจะได้ยอมแต่งงานด้วยก็เท่านั้นพระเอกที่เข้าใจว่าเธอปากแข็งก็เลยตอบว่าแต่ยังไงเราก็แต่งงานกันแล้วเพราะงั้นก็ควรจะอยู่ข้างๆเธอในเวลาแบบนี้เมื่อได้ฟังแบบนั้นนางเอกก็น้ำตาแตกเก็บความรู้สึกเอาไว้ไม่อยู่แล้วบอกว่าเธอนั้นเคยบอกหรอว่าไม่อยากให้พระเอกอยู่ข้างๆนะเธอไม่อยากอยู่ตัวคนเดียวไม่เคยชอบเลยทั้งคู่จึงร้องไห้สวมกอดกันโดยนางเอกนั้นก็บอกว่าที่นี่ไม่มีปาฏิหาริย์ให้เธอตอนนี้เธอแค่อยากกลับบ้านด้วยกันกับพระเอกและทั้งสองก็จูบกันด้วยความรักแบบที่ไม่เคยทำกันมานานมากๆบทส่งท้ายของตอนนี้ก็เฉลยให้เราได้รู้ว่าในตอนนี้ทั้งสองกลับมาจากบ้านพ่อแม่ของพระเอกนั้นพระเอกที่จำคำพูดของนางเอกได้ว่าตรงเส้นลายมือชีวิตของเธอนั้นทำไมสั้นจังในจังหวะที่นางเอกนั้นหลับเพราะทั้งคืนนั่งรอพระเอกจนไม่ได้หลับนั้นพระเอกจึงเอาปากกาเขียนในเส้นชีวิตของเธอนั้นยาวๆหากดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องของผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม